ผ่านไม่ได้ตั้งคนหนึ่ง
ตรงบีตรงบีเคลียร์ตรงบีเคลียร์ เคลียร์เกมบีเคลียร์
กูกลัวแคบอย่างเดียว
สัตว์ต้องกูแตก สัตว์เคาน์เตอร์แล้วมาเล่น RB ก็คือแบบเป็นอะไรที่เหี้ยมาก
จริงอ่ะ
ไม่รู้ควรทำอะไรไง เห็นแล้วกูเปิดใช่มึงไม่มีใครเห็นมึง ไม่มีใครเห็นไม่มีใคร
แล้วกูก็ไม่เห็นมันด้วย
ไม่มีใครเห็นมัน
Operator standing.
โหลดก่อนไหม
หก
กูบอกแล้วโหลดก่อน
ทัน ไม่เป็นไร
แพ้
Mission successful. Bomb defused.
แพ้แล้วกูหายนะ
ไม่ประเด็นคือถ้ากูโหลดอะยังไงกูก็ยิงมันไม่ได้อะ เลื่อน เต้เต้ระวังตีนระวังตีนระวังตีน โอ้มึงใจเย็นนะเพื่อน ไอ้เหี้ยโดนตัวเดียว
Down to 5.
โอ้โหขนาดโดนนิ่งๆมึงยังยิงไม่ได้
Op 4 has located a bomb.
เขาเธอไทยสไตล์
มันยำ แอควารี่100%อะ โหกูชอบกล้องที่นี่มากเลย โอ้เฮียฟิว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 
อ่ะ เอ้ยยังมีอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วก็มีจริงด้วย IQ
Op 4, last stop standing.
180 สลายไปแล้ว
เอาเฮีย สัตว์ก้อน หน้ามึงหน้ามึงนั่นแหละ
Friendlies victorious.
เอา
Hostiles
ตายกูก็เอาชีวิตมันคืนมาได้วะ
เฮ้ย3-0ว่ะ
เดี๋ยวรอกูแป๊บนึงนะมึงใจเย็นนะไอ้สองเดี๋ยวพึ่งนะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ ตายไปแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งอยู่ข้าง
รู้อยู่แหละ
ๆมีหนึ่งตัวอีกรอยเท้าด้วย
รู้
พ้นจากสถานการณ์มันยากลำบาก
เฮ้ยล้าง
4 last operator standing.
อุ้ย โทษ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 
โอ้ย รักกูยิงชิ่งเลยนะมึง โอ้
Friendly, last
ยสัตว์
มารับประตู ปาสโมกเข้าไปละ
ไอ้เวรเนี่ยมึงเก่งเจ๋งแล้ว เก่งเจ๋งมาจากไหนพ่อหนุ่ม
เออไปละ โอ้ เฮียไม่มีฟอสกูอยู่ไหนวะ ดิ มาหยิบเองก็ได้
Hostage acquired. Move out.
มันอยู่ไหนวะดอก
หลับ
Hostage no longer secure.
สวย
พอเจ็บ
Extraction successful. Good work.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะก่อนหน้านี้มันมีจุดใกล้ๆกว่านี้ทำไมมึงไม่ไปเอาไปดรอปวะ
ไม่รู้ว่าจุดดรอปหรือจุดไหน ต้องเวงจะไปไหน ตรงนี้มีกล้อง ใครมันสปอตกูวะ
Down to 5 seconds. Hostage was not located.
กูเนี่ย
แม่งห้อยๆอยู่เฮียเตี้ยถ้ามึงปา C4 ไปตรงหน้าต่างอ่ะกูเชื่อยังไงก็ยังไง
กูรู้
เอาเลยทำมัน ทำมันเลยเพื่อน ไหนวะเฮียมึงมาจากไหนวะเฮียไม่เข้ามาเร็วยิ่งหายเลย อ้าวทำไมนี่มันโดนเตะออกอ่ะ